พฤษภค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภขา อืมนะ เกณฑ์ออกอย่างนี้เลยในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้คุณมีเกณฑ์นะคะลัคนาราศีของคุณนะทำดีแค่ไหนก็ไม่ได้ใจเธอเป็นได้แค่คนนอกสายตาอืมนะมันรู้สึกมันเฮิร์ตไหมมันรู้สึกแบบทำไมต้องเป็นเราทำไมเป็นเราอะไรอย่างนี้ใช่ไหมนะคะอ่ะมาดูกันสักนิดนึงการที่ไพ่ออกมาหน้าตาประมาณนี้สิ่งที่ชาวลัคนาราศีพฤษภจะเจอเป็นยังไงนะคะผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคมถึง สิบสี่ มิถุนายนชาวลัคนาราศีพฤษภคะ เกณฑ์ในเดือนนี้ของคุณนะคะ ช่วงนี้เอาเราคุยเป็นเรื่องไปเลยนะเอาเรื่องการงานก่อนไหมเอาความรักก่อนละกันความรักและความสัมพันธ์นะคะในระยะนี้นะชาวลัคนาราศีพฤษภคะเดือนพฤษภาคมเนี่ย ในช่วงนี้คุณมีความรู้สึกว่าคุณอยากจะแสดงออกในเรื่องของความรักในเรื่องของความ จริงใจในเรื่องของการอยากดูแลอยากเทคแคร์หรือการออกแสดงออกให้รู้ว่าอีกฝ่ายเนี่ยเป็นคนสำคัญนะแต่ช่วงนี้อาจจะได้รับการ เมินเฉยหน่อยได้รับการไม่ค่อยสนอกสนใจสักเท่าไหร่คนที่คุณอยากแสดงออกเขาอาจจะไปโฟกัสกับเรื่องอื่นมากกว่าที่จะรับความรู้สึกจากคุณน่ะเขาไม่ได้รู้สึกดีด้าที่ได้รับอะไรตรงนี้จากคุณเขาอาจจะมีเรื่องอื่นให้โฟกัสมากกว่าอาจจะโฟกัสเรื่องลูกสมมุตินะคะถ้าเป็นสามีภรรยากันก็คือไปโฟกัสเรื่องลูกหรือไปโฟกัสเรื่องคนในครอบครัวของเขาพ่อแม่พี่น้องของเขาหรือไปโฟกัสกับเรื่องเพื่อน ซึ่งมันทำให้ชาวราศีพฤษภรู้สึกว่าแบบ รู้สึกนอยนิดนึงอาจจะรู้สึกแบบเอ้ยยูไม่เห็นหรอว่าแบบไอเนี่ยเราเนี่ยพยายามนะให้ความสำคัญกับคุณนะอะไรประมาณนี้นะคะถ้าชาวลัคนาราศีพฤษภท่านใดโสดอยู่ ไปเล็งใครไว้ไปแอลแอลใครอยู่ไปจีบจีบใครอยู่ส่งขนมจีบเช้าส่งขนมจีบเย็นมีโอกาสสูงมากที่เขาจะปฏิเสธขนมจีบแล้วเขาไปกินเค้กแทนนะคะอันนี้มีเกณฑ์มากเลยทีเดียวเพราะว่าหมายความว่าอะไรคุณแสดงออกให้รู้อย่างเด่นชัดเลยว่าคุณรู้สึกดีกับเขาว่าคุณรู้สึกอยากที่จะ ดูแลเขาอยากเอาความรู้สึกดีๆไปให้เขาอยากที่จะเอาอกเอาใจเขาแต่สิ่งที่คุณได้รับกลับมาคือมันจะมีลักษณะคือเหมือนเขาจะทำตัวเหมือนเขาดึงระยะกับคุณอะ เหมือนห่างออกไปตึงกับคุณหรือคำว่าตึงในที่นี้ไม่ใช่เขาโกรธคุณนะคะแต่มันอาจจะมันจะออกไปในลักษณะคือเขาอาจจะไม่ได้ให้ความรู้สึกความสำคัญกับอะไรสิ่งนั้นเลยที่คุณทำมานะคะทีนี้ถามว่าในลักษณะแบบนี้ค่ะบีบี้ไพ่ออกแบบนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภในเรื่องของการงานเอง มีเกณฑ์มากเลยทีเดียวในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ทำอะไรไปถ้าคุณนะมีหัวหน้างานเจ้านาย ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ทำอะไรดีๆให้เขาอะคุณตั้งใจทำให้มากเลยนะ แต่เขาแบบเหมือนเมินเฉยอะเหมือนกับไม่เห็นความสำคัญหรือไม่ได้เอามาเป็นเรื่องในการพิจารณาเลยว่าเอ้ยคุณตั้งใจทำงานให้เขาขนาดไหน เขาไปสนใจเรื่องอื่นอะเขาไปสนใจในสิ่งที่คนอื่นพูดเขาไปสนใจในสิ่งที่คนอื่นเสนอแนะเออเหมือนสมมติคุณมีโปรเจกต์อะไรดีๆน่าสนใจคุณเสนอเขากลับไปเขาก็จะฟังนะแต่เขาก็จะรู้สึกเหมือนกับว่าโอเค ก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่เขาโฟกัสกับมันมากนัก เขาพอมีคนอื่นมาพูดอะไรยกตัวอย่างนะมีคนอื่นมาพูดอะไรในงาน ให้เขาฟังกลายเป็นเขาไปฟังคนอื่นมากกว่าฟังคุณอ่านี่นะคะอย่างที่จะเกิดขึ้นนะ หรือถ้าคุณมีลูกค้าดีลกับลูกค้ามาก่อนหน้านี้มีความสนอกสนใจเหมือนท่าทางท่าทีว่าจะโอเคจะตัดสินใจร่วมธุรกิจหรือว่าจะตัดสินใจร่วมหุ้นลงทุนอะไรใดๆกับคุณก็แล้วแต่เดือนนี้มันจะกลายเป็นว่าฝั่งอีกฝั่งหนึ่งที่คุณคุยด้วยอะค่ะเขาจะไปเริ่มให้ความสนใจกับเรื่องอื่นแทน หรือเขาอาจจะมีคนอื่นมาเสนอในเรื่องธุรกิจเหมือนกันคล้ายๆกันกับคุณแล้วเขาไปสนใจ ข้อเสนอของคนอื่นมากกว่าของคุณนะคะฉะนั้นในเดือนนี้โอกาสที่คุณจะรู้สึกนอยๆเฟลเฟลทั้งเรื่องของงานเรื่องของความสัมพันธ์ที่ไม่ได้รับความสนอกสนใจเท่าที่ควรที่เขาเมินเฉยกับคุณที่เขาไม่เห็นถึงความสำคัญที่คุณพยายามทำให้ มันจะค่อนข้างเด่นชัดกับชาวลัคนาราศีพฤษภ ทำอะไรในช่วงนี้นะคะถ้าเกิด feedback มันออกมาในลักษณะแบบนี้ให้คุณอย่าเพิ่งหมดกำลังใจเลือกที่จะเก็บอะไรที่เป็นเรื่องดีๆไว้กับตัวเองอย่างน้อยค่ะคุณโฟกัสได้เลยว่าคุณทำในสิ่งดีๆไปแล้วนะคะ ผลลัพธ์ของมันเขาจะเห็นหรือไม่เห็นมันเป็นเรื่องปลายทางแต่เรื่องต้นทางและระหว่างทางคือความเต็มที่ความมุ่งมั่นของคุณซึ่งคุณได้ใช้มันไปหมดแล้วนะคะบีบี้ไม่อยากให้คุณหมดกำลังใจในเรื่องนี้นะฉะนั้นในเดือนนี้เองถ้าอย่างน้อยทำอะไรไปไม่อยู่ในสายตาเขาไม่ได้ชอบคุณหรือเขาเฉยๆกับคุณนะคะถ้าในแง่ของความรักไม่เป็นไรค่ะคุณมีความรักที่ดีคุณมีจิตใจที่ดีคุณมีความรักที่บริสุทธิ์เก็บเอาไว้แล้วรอส่งมอบให้คนที่ต้องการมันก็ได้อย่างที่สองถ้าในแง่ของการงานเจอ reaction แบบนี้จากคนที่เป็นคู่ค้าของคุณเจ้านายของคุณเจ้าของบริษัทหรือคนที่คุณต้องทำธุรกิจด้วยแล้วเขามีอิทธิพลกับงานของคุณนะคะเจอปฏิกิริยาในลักษณะแบบนี้ก็ให้บอกกับตัวเองว่าไม่เป็นไรคุณยังสามารถเอางานดีๆเอาศักยภาพดีๆที่คุณมีเก็บไว้ใช้กับคนที่สนใจงานของคุณอย่างแท้จริงได้นะคะยังไงเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะถ้ามีเรื่องสุขภาพอะไรที่อยากให้ระวังคือเรื่องของสุขภาพใจเป็นหลักเลยค่ะชาวราศีพฤษภคะให้กำลังใจตัวเองเยอะๆรับรองเรื่องดีๆมันรอคุณอยู่ค่ะพระอาทิตย์ขึ้นทุกวันลงทุกวันเรายังเจอเรื่องดีๆสถานการณ์ใหม่ๆคนใหม่ๆคนให้พลังงานบวกกับคุณได้เสมอนะคะขอเป็นกำลังใจให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภ